ไงนอนไม่หลับ
เปล่านอนตีห้า
ทำไมต้องนอนตี
บัดนี้ ได้เวลาวาระที่จะนำพาท่านทั้งหลาย
ที่ลืมสวดเจ๊
ไปสู่การแสดงความศรัทธาในพระพุทธเจ้า
วางนี่เลย
ขอท่านทั้งหลายที่กำลังประกอบกิจใดๆอยู่นั่งลงสักประเดี๋ยวหนึ่งขอหนึ่งนาทีนะ ขอหนึ่งนาทีท่านที่กำลังทานอาหารอยู่กรุณาหยุดหนึ่งนาที เราจะพาสวดบูชาพระรัตนตรัย นะโมตัสสะโดยพร้อมเพรียงกัน
เอาไปตั้งไว้เขาทาน
เราจะสวดนะโมตัสสะโดยพร้อมเพรียงกันขอเวลาหนึ่งนาที อ่ะทุกคนประนมมือขึ้น
อ่าป้าถาดไว้
แล้วเปล่งกล่าวบูชาพระรัตนตรัยนะโมสามจบพร้อมกันนะ อาตมาจะเป็นเสียงนำดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาละแล้วนั่นไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตอนนี้เปล่งกล่าวตามนะ พุทธังสรณังคัจฉามิ
หมดเนี่ยสามร้อยกว่าเนี่ย
ไม่เป็นไร
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ชิ้นหนูก็คิดว่าเยอะ
ไม่ได้ยินเสียงสวดจากโยมนะขออีกรอบหนึ่ง พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
หน้าตรงนี้ก็ได้ฉายทานจะให้เด็กเดี๋ยวเด็กยก
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เก้าใหม่
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคมนังนิติตัง ขอนอบน้อมบูชาพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอคารวะแด่พระธรรมซึ่งเป็นคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่นำพาประชาสัตว์ผู้ปฏิบัติตามไปสู่ความหลุดพ้นจากเพลิงทุกข์โดยแท้ ขอนมัสการแด่พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีแล้วรวมทั้งผู้ปฏิบัติแล้วปฏิบัติอีกจนกว่าจะดี พุทโธธัมโมสังโฆ อาบัดนี้โยมนำมือวางลงแล้วก็ถ้าใครทานอาหารค้างอยู่อนุญาตให้ทานต่อไปได้ ใคร ยังมีภารกิจอื่นใดอยู่อนุญาตให้ประกอบภารกิจนั้นไปได้ พร้อมๆกับการฟังธรรมะ เดี๋ยวหลวงพ่อขยับออกจากต้นโพนิดนึงเพราะว่าต้นโพบังหลวงพ่อเอาละได้แล้วครับหลวงพ่อครับ อาตมา ขอส่งเสียง อนุโมทนาสาธุ หลวงพ่อพระสมุลวี ที่เป็นเจ้าสำนัก ที่พักสงฆ์ แสงนิมิตธรรม หมู่สอง ตำบลนิคมกระเสียว อำเภอด่านช้าง จังหวัด สุพรรณบุรี แห่งนี้ โดยมี หลวงพ่อ พระอะไรครับหลวงพ่อครับ
ชื่อแจงครับ
หลวงพ่อแจง
ครับ
ฉายา
โชติธัมโม
โชติธัมโม บวชยี่สิบสองพรรษา วัดอะไรครับ
โป่งไหม
วัดโป่งไหม
เราปันอำเภอละปัน
เลาขวัญกาญจนบุรี อายุ
เจ็ดแปดครับ
เจ็ดสิบแปดปี มาร่วมนั่ง ประกอบการเสริมสร้างบารมีในทางธรรมะ กับอาตมาด้วย อาตมาได้รับนิมนต์ให้มาเทศ งานทำบุญปลูกต้นโพ เริ่มต้นวันนี้ประมาณเจ็ดไร่ โดยอาตมาจะนำต้นโพ ที่วางตั้งอยู่เบื้องหน้านี้ เป็นต้นโพเอก นำร่องในการปลูกต้นโพณที่พักสงฆ์ แสงนิมิตธรรมถูกต้องใช่ไหมครับหลวงพ่อครับ นี่ที่พักสงฆ์แสงนิมิตธรรมเนาะณที่พักสงฆ์แสงนิมิตธรรม หมู่สอง ตำบลนิคมกระเสียว อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี อาตมา มีโครงการปลูกต้นโพให้โตเต็มเมือง อันนี้เป็นโครงการที่พยายามทำอยู่ แต่ปรากฏว่าท่านพระอาจารย์สมุลวี เป็น พระที่ ลงปฏิบัติ จริง โดยการปรับที่ดินขุดหลุมเตรียมรอไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ็ดไร่ แล้วก็นำต้นโพจากมูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อน มาดูแล อยู่ในสภาพที่ดีมาก ซึ่งวางตั้งอยู่เบื้องหน้านี้ พร้อมที่จะ ถวายอาตมา เพื่อการนำมาปลูก เป็นต้นโพเอกหรือต้นโพต้นแรก ในโครงการปลูกต้นโพ เมื่อวานนี้ตอนค่ำ ประมาณสักสามทุ่ม ท่านพระอาจารย์ระวี ได้นำพาอาตมาเดินชมจุด ที่จะปลูกต้นโพ แม้ว่าเป็นเวลากลางค่ำกลางคืน ก็ใช้ไฟฉายส่องดู เห็นถึงความตั้งใจ เห็นถึงความมุ่งมั่น ที่จะบริจาคที่ดินถวายพระพุทธเจ้า ด้วยการปลูกต้นโพ ซึ่งเป็นต้นไม้ตรัสรู้ ของโคตมะพุทธะ อันคือพระพุทธเจ้าของเรา พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใต้ต้นโพ อาตมาสนับสนุนการปลูกต้นโพ พยายามที่จะให้ท่านทั้งหลายแต่ละผู้แต่ละคนเนี่ย ช่วยกันปลูกต้นโพ ในที่ต่างๆ ปรากฏว่า ท่านพระอาจารย์ลวีนะ ก็มอบให้อาตมาทำหน้าที่ ในการตั้งชื่อ สวนโพ ที่จะปลูกเจ็ดไร่ในวันนี้ เมื่อคืนนี้อาตมาก็ไปคิด ชื่อ ที่จะอนุโมทนาสาธุ ในการ ปลูกต้นโพ บัดนี้ได้ชื่อเรียบร้อยแล้ว ท่านทั้งหลายโปรดสดับตรับฟังชื่อ สวนโพนี้สักนิดหนึ่ง อาตมาให้ชื่อว่า สวนโพสำเภา ฟังอีกครั้งหนึ่ง สวนโพสำเภา ขอประกาศเป็นครั้งที่สาม สวนโพ ที่ตั้งชื่อ และจะทำการปลูก ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ชื่อสวนโพสำเภา ถ้าท่านทั้งหลายเห็นด้วยกับชื่อนี้โปรดช่วยกันเปล่งกล่าวสาธุดังๆสามครั้งหนึ่งสองสาม สาธุสาธุ สาธุ สวนโพสำเภา เป็นสำเภาที่จะพาไปสู่พระนิพพาน ไม่ทราบว่าคุณแม่สำเภาอยู่ที่นี่ด้วยไหม ช่วยบอกอาตมาหน่อยสิ ใครเห็นคุณแม่สำเภาช่วยบอกอาตมาด้วย ว่าคุณแม่สำเภาอยู่ที่นี่หรือไม่อย่างไรบ้าง อยู่ไหม โยม ไหนล่ะ
นั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมขาว
เอาผมขาวๆเนี่ยนะเอาเห็นแล้ว เห็นคุณแม่สำเภาแล้ว อ่าคุณแม่สำเภาคนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเอาละ
เดี๋ยวให้เด็กเอาไปโตก่อน
คุณแม่ นะ
เดี๋ยวให้เด็กเอาไปโตมา
ครับผม
ข้าว
คุณแม่สำเภา
ฉันบนรถ
คุณแม่สำเภา
จริงอ่ะ
คุณแม่หันมาทางอาตมาหน่อยสิคุณแม่
ฉันนี่ไม่ได้
ตกลงสวนโพสำเภาอะคุณแม่ได้ยิน ชื่อสวนโพนี้ชัดเจนใช่ไหมคุณแม่คุณแม่กำลังนั่งฟังอยู่ก็อายุเท่าไหร่นะคุณแม่
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าปีโอ้
ย่างเจ็ดสิบห้า
โอ้ครบเจ็ดสิบห้าตัวเลขสวยมากเลยด้วย
ครับ
เลขเจ็ดกับเลขห้า เลขเจ็ดกับเลขห้าสวยสดงดงามเป็นอย่างมาก
เยอะ
เพราะฉะนั้นสวนโพสำเภาอะ
ฮะ
จึงเป็นสวนโพที่ต้องการจะ ตอบแทนบุญคุณบุปการีเนื่องจากว่า ท่านพระอาจารย์ละวีเนี่ย ท่านนำแม่มาอยู่ด้วยที่วัดซึ่งอาตมาชื่นชอบมากนะ พระสงฆ์องค์เจ้ารูปใดเนี่ยเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ นำพอดีโยมพ่อของพระอาจารย์ละวีเนี่ยไม่อยู่แล้วจากไปแล้วยังแต่โยมแม่วัยเจ็ดสิบห้าปี แล้วพอดีอาตมาก็ เป็นคนตั้งชื่อสวนโพนี้ว่าสวนโพสำเภา คือเอาชื่อแม่มาเป็นตัวตั้ง เพราะว่าสำเภาที่ว่านี้เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบุปการีผู้ให้กำเนิด คือแม่ของพระอาจารย์ละวีนั้นหนึ่ง สองสำเภาในความหมายที่ว่านี้คือ สำเภาที่จะขนสัตว์ มนุษย์ ไปสู่พระนิพพาน อาตมาจึงตั้งใจ ที่จะ นำพาท่านทั้งหลาย
หามหาม
ไปสู่การปฏิบัติธรรมเพื่อไปสู่พระนิพพาน
ปิโตที่ขวาหาม
วันนี้
ย่างบ่
เราได้ พระอาจารย์ละวีเป็นตัวตั้ง เราได้พระอาจารย์แจงเนี่ยเป็นตัวหนุนเป็นผู้เสริม เราได้ท่านเจ้าคณะตำบล ตำบลอะไรครับหลวงพี่ครับ
อ๋อตำบล
เรา
ตำบลหนองกระทุ่ม
เรา เราได้เจ้าคณะตำบลหนองกระทุ่ม มาให้กำลังใจมาเดินสังเกตการณ์อยู่ในขณะนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไม่เป็นไร
ฟังแล้วก็รู้สึก
แล้วเอาตรงไหนแล้วแต่
ยิน ยินดีปรีดาเป็นอย่างมาก ก็เลยอยากจะขอ
จะตรงนี้ก็ได้มุมนี้ก็ได้แล้วแต่
บอกกับท่านทั้งหลายว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็มานั่งกันนี่
เป็นไปได้ไหม ชีวิตของเราแต่ละผู้แต่ละคนเนี่ย
เมื่อคืนกลับกี่ทุ่ม
จะได้มีโอกาสปลูกต้นโพกันคนละหนึ่งต้นเป็นอย่างน้อย เราจะ ปลูกต้นโพเพราะว่าต้นโพเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ให้ความสงบ
อ่ะ ดีดีเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นเลยเดี๋ยว
เป็นต้นไม้ที่ให้ความสงบ มีผู้ ให้ คำบอกเล่าแก่เราว่า ใครก็ตามที่มีจิตใจว้าวุ่น ฟุ้งซ่าน
ท่านจะรีบไป
ไม่สงบ
พอปลูกต้นโพเสร็จก็จะไป
เรา
เพราะว่าท่านจะไปนู่น
จะ ต้อง ไปอยู่โคนต้นโพ
เป็นโตไปเอาเด็ก
เราจะต้องไปอยู่โคนต้นโพ นะเดี๋ยวแทรกนิดหนึ่งประงัดเนื่องจากว่าอาตมาจะไม่ทันขึ้นเครื่องถ้ามัวฉันที่นี่นะ ก็เลยขอร้อง หลวงพี่ท่านพระอาจารย์ลวีเนี่ยช่วยหาปิ่นโตปิ่นโตพอหาได้ไหมหลวงพี่
มีมี
ได้นะ ช่วยหาปิ่นโตแพ็คใส่ปิ่นโตให้ผมหน่อย ทันทีที่ผมเทศจบเนี่ยผมจะไปปลูกต้นโพ และทันทีที่ปลูกต้นโพจบเนี่ยผมก็จะขอเดินทางไปเลยจะฉันอาหารไปในรถไม่เช่นนั้นจะไม่ทัน จะได้ไปทันขึ้นเครื่องบินไปอุบล ไปเทศ ตามที่มีผู้นิมนต์นะจริงๆบอกให้ทราบด้วยว่าผมลืมคิวนี้ไปแล้วอะ รับคิวที่อุบลไปแล้วอะว่าจะไปเทศตอนเช้านี้ ปรากฏว่า เอาเข้าจริงอะนะ ทีมงานของเราอะคือสุหลีสุจิตราและแอม ท้วงได้ว่ารับปากไว้ว่าจะต้องมาที่ด่านช้าง ก็เลยจัดคิวใหม่ ขยับเวลาเทศที่อุบลเนี่ยเป็นเวลาเย็น แล้วก็มาที่ด่านช้างเวลาเช้าแทน แต่เนื่องจากเวลาเฉียดฉิวกันมากจึงต้องบริหารจัดการเรื่องอาหารคือจะต้องฉันไปในรถ ฉันเป็นปกติที่วัดนี้ไม่ทันแน่นอน กลับมาสู่ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องต้นโพ เล่าให้ฟังว่า ต้นโพที่เราปลูกเนี่ย จะมีส่วนในการสร้างความสงบใจในภายใน มีผู้แนะนำแก่เราว่า ใครก็ตามโดยเฉพาะเด็กที่ไฮเปอร์ฟุ้งซ่านอยู่ไม่สุข ถ้าเรานำเด็กไปอยู่โคนต้นโพ เด็กนั้นจะ สงบได้ง่ายสงบได้เร็ว ว่ากันว่าต้นโพเป็นต้นไม้ที่ มีออกซิเจนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ว่ากันว่าต้นโพเป็นต้นไม้ ที่มีออกซิเจนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปกติต้นไม้ทั่วไปเนี่ยออกซิเจนจะมีเฉพาะเวลากลางวัน แต่ต้นโพจะมีออกซิเจนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครก็ตามที่ต้องการอากาศบริสุทธิ์อากาศดี ต้องการการพักผ่อนที่สบาย กรุณาปลูกต้นโพ ในบริเวณใกล้เคียงที่พักด้วย บางคนอาจจะเถียงว่าต้นโพเนี่ยรากจะทำลายสิ่งปลูกสร้าง จริงๆเราสามารถปลูกในบริเวณที่ สมเหมาะสมควรนะไม่ทำลายสิ่งปลูกสร้างได้ ถามว่าต้นโพสามารถปลูกในวัดได้ไหม ได้อยู่แล้วแล้วปลูกที่บ้านได้ไหมหลายคนบอกปลูกไม่ได้ ต้นโพต้องปลูกที่วัด จริงๆต้นโพปลูกที่บ้านก็ได้ ถ้าบ้านนั้นมีพื้นที่มากพอ ถ้าบ้านนั้นมีพื้นที่มากพอสามารถปลูกต้นโพที่บ้านได้ ดังด็อกเตอร์เกียรติวรรณอมาตยกุลเนี่ย ปลูกต้นโพที่บ้าน รู้สึกจะมีต้นโพมาใช่ไหมหลวงพี่
พระเทพโสพลเจ้า
อ๋อ
เจ้าเจ้าคุณวัดสะเกต
อ๋อพระเทพโสพล
ไม่ใช่ค่ะพระเทพมงคลมุนี
พระ พระเทพมงคล
อ่าพระเทพงั้นงั้นขอถวายเลย
อ่าพระเทพมงคล
อ่ามาเอาสาธุแหม่ชื่นใจมากหลวงพ่อช่วยรับด้วยครับ
แล้วนิมนต์หลวงพ่อปลูกหนึ่งต้นแล้วก็เดี๋ยวไปให้พระอาจารย์หนึ่งต้น
เอาได้เลย
นี่
ขอตายแม่
อ๋องั้นเดี๋ยวหลวงพี่ระวีมายืนมาอยู่ข้างหลังครับนั่น
ครับ
นี่เอามาสาธุ
พอดีท่านเจ้าคุณ
ประกาศให้ทราบด้วยว่าท่านเจ้าคุณพระเทพมงคลมุนีวัดสระเกศ
ท่านเจ้าคุณ
โพใต้แม่
คือโพปกติจะไม่งอกใต้ต้น
อ๋อโพปกติจะไม่งอกใต้ต้น
แต่ว่า
แต่โพต้นนี้เป็นโพใต้แม่
สองต้นที่
สองต้นนี้
เกิดใต้ต้น
งอกใต้ต้น
ใต้ต้นแม่
แหมน่าชื่นใจเป็นอย่างมาก
เดี๋ยว
เนี่ยขอ
นินิมนต์หลวงพ่อปลูกกับพระอาจารย์
นิมนต์หลวงพ่อปลูกกับพระอาจารย์ยินดีเนี่ยเดี๋ยวท่านจันทร์ท่านแจง กับท่านละวีนะ แล้วก็ท่านเจ้าคณะตำบลนะ
พอดีตอนนี้หลวง หลวงพ่อท่านป่วยอยู่ไปโรงพยาบาล
หลวงพ่อท่านป่วยอยู่
เจ้าคุณท่านป่วย
บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเจ้าคุณนะเดี๋ยวท่านจันทร์จะไปกราบถึงที่วัด ถึงที่วัดสระเกศ บอกท่านจันทร์จะไปกราบถึงที่วัดสระเกศอุตส่าห์ถวายโพใต้แม่มาเดี๋ยวเราจะลงดินกับหลวงพี่ละวีหลวงพี่แจง
แล้วก็เจ้าคณะ
แล้วก็ท่านเจ้าคณะตำบล
ตำบลหนองขัน
ตำบลอะไรด้วยนะครับ
เจ้าคณะตำบลหนองขัน
ตำบลวังคัน
อ่า
ท่านเจ้าคณะตำบลวังคันครับ
อ่านิมนต์
เดี๋ยวผมขอนิมนต์ท่านเจ้าคณะตำบลด้วยนะครับ มาร่วมอนุโมทนาสาธุปลูกโพท่านเจ้าคุณพระเทพมงคลมุนีวัดสระเกศแหม่ชื่นใจจริงเชียวฟังด้วยนะครับหลวงพี่ครับ
สาสาธุ
ญาติโยมทั้งหลาย ญาติโยมช่วยฟังทางนี้สักนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวอาตมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเดี๋ยวเชิญหัวหน้าคณะพระป่าทุกคณะ
เชิญคณะ พระป่า
พระหัตถ์พระหัตถ์
เชิญคณะหัวหน้าพระป่า
รับกับข้าวท่านจันทร์
มาที่นี่ด้วยนะ ช่วยช่วยกันหน่อยเอาอย่างนี้
มารับมารับจากต้นโพจากท่าน
อ่า
ท่านท่านท่านพระอาจารย์
ได้เลย
อ่านิมนต์เลยเดี๋ยวเพราะเดี๋ยว
มารับต้นโพ
อ่าเดี๋ยวพระเดี๋ยวพระอาจารย์ไม่ทัน
อ่ะอ่าเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมก็จะได้ด่วนสรุปเนาะ
ครับ
เพื่อ อ่าเป็นประเด็นตอนนี้เทศได้สักประมาณสิบ แปดนาทีอีกสักสองนาที
อ้าวครับ
นะอาจารย์อนุโมทนาสาธุกับญาติโยมโดยทั่วไป อ่ะญาติโยมทั้งหลาย
โตไม่ได้
บัดนี้จะได้เวลาสรุปแล้ว
จะเอาชาม
เคกำลังจะบอกกล่าวกับท่านทั้งหลายว่า ท่านทั้งหลายจะได้มีส่วนร่วมในการปลูกต้นโพ ล่าสุดได้ต้นโพใต้แม่ จาก ท่านเจ้าคุณพระเทพมงคลมุนีแห่งวัดสระเกตมาร่วม ปลูกด้วย อาตมากับท่านพระอาจารย์ลวีหลวงพี่แจงเจ้าคณะตำบล นะตำบลอะไรนะครับ
กระทุ่มแล้วก็
หนองกระทุ่มและวังคันก็จะได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ด้วย สุดท้ายแห่งการปรารภธรรมะ อนุโมทนาสาธุในบุญกุศล อาญาติโยมประนมมือขึ้นนะโยมประนมมือขึ้น อ่ะทุกคนกำลังกินข้าวอยู่ก็ประนมมือขึ้นทุกคนกำลังทำอะไรก็ประนมมือขึ้น ขอเราท่านทั้งหลาย จงมีส่วนร่วม ในการปลูกโพธิ หรือการตรัสรู้ความตรัสรู้ทางสติปัญญาสำหรับพวกเราทุกผู้ทุกคน ขอเราท่านทั้งหลายจงมีความเจริญก้าวหน้า มีความแตกหน่อต่อเนื่องทางสติปัญญา โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิดเทิน ก็ นิมนต์ครับ
คุณโยมที่หัวหน้าคณะแต่ละ